อันนี้กลับมาไฟฟ้ากระแสตรงอีกนะครับ แต่ทีนี้คลิปนี้นะครับจะไม่มีทำโจทย์อะไรเท่าไหร่เนาะ แต่จะเน้นไปที่ การที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับระบบทางไฟฟ้าเนี่ยที่จริงมันแบ่งเป็น2โลกใหญ่ๆนะก็คือไฟฟ้ากระแสตรงกับกระแสสลับนะครับ แต่ว่า ในการทดสอบทางวัสดุเนี่ยเราจะเน้นไปที่ไฟฟ้ากระแสตรงเป็นหลักนะครับ เพราะเราไม่สนใจว่า ในตอนนี้เรายังไม่สนใจก่อนว่าอุปกรณ์มันรับความถี่อะไรได้เท่าไหร่นะฮะอันนี้ เดี๋ยวค่อยไปเรียนในระดับที่สูงกว่านี้เอานะครับ แต่อันนี้จะอธิบายแค่ของง่ายๆก่อน โดยปกติการที่เราจะอยากจะรู้สมบัติของวัสดุเชิงไฟฟ้านะครับ เราจะเน้นไปที่การวัด Input เป็นแรงดัน Output เป็นกระแสนะครับ อย่างกฎของโอห์ม V เท่ากับ IR ซึ่งกฎของโอห์มเนี่ยคำถามคือมันใช้ได้กับอะไรบ้างนะครับ ก็กฎของโอห์มจะใช้ได้กับวัสดุประเภทตัวนำ ย้ำว่าตัวนำนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ปึ๊บ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ต้องตัวนำเสมอไปนะครับ ในการหาความต้านทาน เราสามารถ ใช้กับวัสดุชนิดอื่นๆก็ได้ภายใต้เงื่อนไขบางประการนะครับ เดี๋ยวค่อยบอก ทีนี้ มาดูกันว่าตัวนำมันพิเศษยังไงนะครับ ตัวนำมันพิเศษตรงที่มันเป็นไปตามกฎของโอห์มแทบจะทุกที่เลยนะครับ ภายใต้เงื่อนไขว่ารักษาอุณหภูมิไว้คงที่ได้ค่าหนึ่งนะครับ ก็ด้วยความที่ธรรมชาติของตัวนำเนี่ยทันทีที่เราเลือกใส่แรงดันเข้าไปปุ๊บ อิเล็กตรอนก็จะค่อยๆขยับขยับขยับไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆเร็วช้าขึ้นกับว่าเราปรับขนาดแรงดันมากแค่ไหน ซึ่ง ประพฤติตามกฎของโอห์มเป๊ะๆเลย V เท่ากับ IR ตามสูตรนี้นะครับ ดังนั้นกราฟความชันของเขาก็จะเป็นความต้านทานนะครับ ทีนี้เราถ้าเป็นวัสดุอื่นๆล่ะเป็นยังไง อันถัดมานะครับคือสารกึ่งตัวนำ ขอย้ำว่าเอาแค่ชนิดเดียวนะครับ ก็คือ ไดโอด ซึ่งไดโอดนะครับมันเป็นวัสดุประเภทสารกึ่งตัวนำที่แบบว่ามีเงื่อนไขบางอย่างถึงจะนำไฟฟ้าได้เหมือนตัวนำ ดังนั้นมันต้องมีข้อพิเศษอะไรบางอย่างนะครับ ก็โดยปกตินะครับ การทำงานของ สารกึ่งตัวนำเนี่ยมันจะต้องมีส่วนประกอบ2ส่วน1คือ อิเล็กตรอน อันนี้นะครับจะแทนด้วยอิเล็กตรอน ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง จะขอแทนด้วยเป็นโฮนะครับ โฮแปลว่าหลุมนะครับ ถ้าโฮกับอิเล็กตรอนมาผสมกันปุ๊บจะกลายเป็นกลางทันที โฮจะเหมือนตัวแทนของประจุบวก ส่วนอิเล็กตรอนเห็นอยู่ว่าเป็นประจุลบแน่นอนนะครับ หลักการทำงานของเขานะครับก็คือถ้าอธิบายแบบ รวบรัดขั้นตอนหน่อยก็คือทันทีที่เราป้อนแรงดันไปปุ๊บมันจะผลักให้โฮไปอีกด้านหนึ่งนะครับ หรือในทางกลับกันคือผลักอิเล็กตรอนไปอีกด้านหนึ่ง ทำให้เกิดการนำของกระแสไฟฟ้าได้ ทีเนี้ยในช่วงที่ทำให้โฮลวิ่งไปอีกฟากหนึ่งได้เนี่ย มันไม่ใช่ว่า ใส่แรงดันเข้าไปแค่นิดนึงเราเริ่มปล่อยเลยไม่ใช่เนาะแต่ลักษณะกราฟการทำงานของเขาจะเป็นแบบนี้ ขึ้นไป จะมีช่วงหนึ่งที่ยังไม่ยอมให้แรงให้กระแสไหลไปได้นะครับซึ่งก็ไม่ได้เป็นไปตามกฎของโอห์มแบบเป๊ะๆนะครับ อ่ะ ทีนี้คำถามแล้วมันเป็นไปตามกฎของโอห์มเมื่อไหร่เขาขอเลือกว่าช่วงเอาไปช่วงไกลๆนี่ละกัน เนาะว่ามันน่าจะหาความต้านทานได้แหละแต่หายังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ต่อไป หลอดรังสีแคโทดอันนี้ถ้าเรียนในเคมีมาน่าจะเข้าใจนะครับว่า ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยมันจะเกิดจากไอ้ขั้วฝั่งเนี้ยอิเล็กตรอนหลุดออกมาแล้ววิ่งไปอีกฟากหนึ่งประมาณนี้เนาะ เหมือนครูจะเขียนผิดไปหน่อย มันต้องกลับขั้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยแก้แล้วกันก็คือว่าขอให้มันสามารถนำ ใส่ไฟไปประมาณนี้นะครับแล้วแรงดันต้องเรียกว่าเยอะๆหน่อยนะครับ หลอดรังสีแคโทดจะเป็นตัวแทนของลักษณะที่เรียกว่าสุญญากาศนะครับ คือในนี้อากาศน้อยมากๆน้อยมากนะครับแล้วเขาก็จะตั้งคำถามว่าแล้วมันสามารถทำให้แบบเกิดการเหนี่ยวนำของกระแสไฟฟ้าได้ไหมสรุปก็คือสามารถทำได้นะครับ ลักษณะกราฟคล้ายๆไดโอดเลย ปึ๊บประมาณนี้นะครับ ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ทำให้ กระแสไฟฟ้าสามารถหลุดผ่านช่องว่างวิ่งออกไปได้นะครับ ซึ่งโดยปกติเขาจะวิ่งออกไปเนี่ยเขาจะต้องเปล่งแสงออกมาด้วยนะครับ เนาะ การที่มันเปล่งแสงออกมาแสดงว่ามันเคลื่อนที่ตัวเองในฐานะของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าประมาณนั้นอ่ะ ไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมในวิชาเคมีนะครับ ต่อไปอิเล็กโทรไลต์นะครับ อ่ะครูขอให้เหตุให้อันนี้ไว้ก่อนเลยว่ากราฟคล้ายๆกัน ปึ๊บ ช่วงไกลๆนี้ก็หาความต้านทานได้เหมือนกันนะครับหายังไง ค่อยว่ากัน ก็ ส่วนใหญ่เราจะเจอในพวกแบตเตอรี่หรือการแยกสารด้วยไฟฟ้าอะไรอย่างนั้นนะฮะ ไอ้พวกแบตเตอรี่เนี่ยคือไม่ใช่ใส่ไฟเข้าไปนะแต่มันจ่ายไฟออกมาให้นะครับ เอาเป็นว่าครูขอเน้นไปที่ประเภท ปฏิกิริยาที่ไม่ใช่ กัลวานิกนะครับแต่เอาเป็นอิเล็กโทรไลต์ธรรมดา ก็คือเป็นปรากฏการณ์ที่เราต้องใส่ไฟเข้าไปเพื่อให้เกิดการไหลของอิเล็กตรอนนะครับไหลจากด้านนี้ไปอีกด้านหนึ่ง ไหลผ่านอะไรเนาะไหลผ่านความเป็น สารละลายนะครับให้ไอ้พวกนี้เป็นพาหะ ประจุลบบางส่วนอาจจะยอมไปเกาะที่นี่แทนประจุบวกบางส่วนไปโผล่ที่นี่แทนนะครับทำให้ตรงนี้เกิดแก๊สคลอรีนตรงนี้เกิดแก๊สไฮโดรเจนอะไรก็ว่าไปนะครับ ลักษณะการทำงานคล้ายๆกันกับไดโอดคล้ายๆกันกับ หลอดรังสีแคโทดนะครับก็คือ ถ้าป้อนแรงดันไม่เกินค่าค่าหนึ่งซึ่งเราจะเรียกค่านั้นว่าค่า E0 นะครับ มันก็จะไม่เกิดปฏิกิริยาขึ้นมานะฮะ ต่อไปอันสุดท้ายค่อนข้างประหลาดหน่อย คือ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นการทดลองคล้ายๆกับหลอดรังสีแคโทดแล้วแต่ว่าข้างในมีอากาศ นะครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือกราฟเขาจะประหลาดหน่อยก็คือ มันจะค่อยๆเพิ่มนิดนึง แล้วค้างยาวๆเลยแล้วก็ไปอย่างเดียวนะครับ ลักษณะปรากฏการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นตอนพวกเจอในฟ้าผ่า เจอในการส่งไฟฟ้าหรือในหลอดไฟที่เป็นหลอดไฟประเภทฟลูออเรสเซนต์นะครับ หลอดไฟที่ต้องอาศัยแรงดันสูงมากๆเพื่อดันให้เกิดการ อากาศข้างในนะครับมันแตกตัวออกมาเป็นไอออน ก็ถ้าอากาศนี้ไม่มีไอออนนะครับไอออนคืออะไรเนาะประจุบวกประจุลบนั่นแหละแต่ว่าอยู่ในรูปของธาตุที่มีประจุ นะครับ ก็เขาอธิบายว่า แบ่งเป็น3ช่วง ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่ากำลังกระแสกำลังไหลอยู่เพราะว่าเพื่อไปสะสมพลังงานยังขั้วนะครับซึ่งจะค่อนข้างสะสมเยอะหน่อย แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นช่วงที่ทำให้อากาศแตกตัวขึ้นมา โดยเดิมทีอากาศมันก็มี อนุภาคที่เป็นธาตุธรรมดาออกซิเจนไนโตรเจนอะไรอย่างนี้เยอะแยะไปหมดนะครับแต่ ถ้าพลังงานศักย์มากพอมันจะแตกตัวออกมาจนเกิดเป็นการนำของกระแสไฟฟ้าขึ้นมาได้นะครับซึ่ง ในทั้ง5ปรากฏการณ์นี้เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่า แทบจะทุกตัวกลางสามารถเกิดการเหนี่ยวนำทางไฟฟ้าได้ทั้งหมด นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เหมือนเราจะใช้ในการอธิบายว่าพลังงานศักย์เนี่ยมีผลต่อทุกๆวัสดุเลย มีผลในรูปแบบไหนขึ้นกับชนิดของวัสดุนะครับ ทีนี้ในส่วนสุดท้ายก่อนที่เราจะไปเจอในวิดีโอถัดไปนะครับก็คือเรื่องของแรงจ่าย หลักๆเราแบ่งการแรงจ่ายออกเป็น2ตัวใหญ่ๆคือกระแสตรงกับกระแสสลับนะครับ กระแสตรงครูก็เขียนยากอยู่เหมือนกันเนาะคือมีศักย์ไฟฟ้าด้านเดียวครู ถ้าเกิดใช้ศัพท์ทางวิทยาศาสตร์เลยมันจะค่อนข้างงงนิดนึงนะครับเอาเป็นว่า ถ้าใช้แบบวิทยาศาสตร์ไปเป็นนะครับคือเขาจะบอกว่าค่าเฉลี่ยมีค่ามากกว่า0นะครับ ก็ มันก็ไม่เชิงว่ามันต้องอยู่ด้านเดียวตลอดนะครับ มีค่าเฉลี่ยมากกว่า0แล้วก็มีกระแสไฟฟ้าไหลเพียงด้านใดด้านหนึ่งนะครับก็คือขอแค่แรงดันทุกตำแหน่งมันมากกว่า0เกือบตลอดเวลาเราเรียกว่าไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ เกิดขึ้นได้เช่นในแบตเตอรี่ซึ่งที่ครูวาดรูปนี้แปลว่าอะไรเนาะกระแสตรงไม่ได้แปลว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับแต่แปลว่ายังไงก็ได้แต่ขอให้มากกว่า0ตลอดเวลาหรือ อยู่ข้างล่างก็ได้แต่ต้องน้อยกว่า0ตลอดเวลาเป็นต้นนะครับเรียกกระแสตรงหมด ส่วนกระแสสลับก็คือมีความเป็น มีทั้งบวกทั้งลบไม่พอยังมีค่าที่ต่อเนื่องด้วยนะครับ เช่นสัญญาณไซน์ที่เราสามารถสร้างได้จากไดนาโมนะครับ วิดีโอนี้ก็จะสั้นๆไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่ายังเป็นจุดเริ่มต้นในการไปเรียนเนื้อหาที่หลังจากนี้จะเรียกว่ายากมากๆสำหรับคนที่ อาจจะชอบกลศาสตร์แต่ไม่ชอบฝั่งไฟฟ้านะครับ วิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ